ปิดพัดลมห้องว่าซั่น ลูกบ่ปิดพัดลมเลย
สวัสดีครับ อยู่กับช่องเสี่ยพจน์พาลุยนะครับ วันนี้พามาชมรถเกี่ยวข้าว ยันม่า YH 850นะครับ วันนี้จะเปลี่ยนอะไรบ้าง ตอนนี้เตรียมความพร้อมครับเข้านาปัง อันนี้ก็ ถอดตัวนี้ครับ จะเป็นเกลียวปล่อยข้าวนะครับ ตัวข้างในสึก ต้องไปเสริมเกลียวครับ นั่นก็ต้องส่งซื้อลูกใหม่ นี่ครับ เพิ่งเอาออกมาเมื่อเช้าเลยนะครับ เช็คระบบ เดี๋ยวต้องเช็คพวก ตัวนี้อีกทีหนึ่งเกลียวพวกนี้ว่าเช็คไปรอบหนึ่งแล้วครับ เข้านาปี ต้องถ่ายน้ำมันเครื่อง นี่ครับ เกี่ยวท่อนบนก็ต้อง ซื้อมาแล้วครับ 4,000 เกี่ยวปล่อยข้าวท่อนบน นี่ครับ เกี่ยวท่อนนี้ฮะ ยังใช้ได้อยู่ รถเข้าปีที่4นะครับ แต่ว่าท่อนติดกับตัวนี้ ต้องเอาไปเสริมเกลียวครับ มันบางครับ มันจะบดข้าว แล้วก็ ท่อนตัวนี้ ตัวนี้นะเพื่อนๆ ท่อนยาว ซื้อมาแล้วครับ ต้องเปลี่ยนเกลียวในออก เวลาปล่อยข้าวมันชอบบดข้าว แล้วก็นี่เลยครับ เมื่อเช้านี้ถอดสกีครับ นี่ก็สายพานตรงนี้ต้องเปลี่ยนครับ อย่างอื่นก็ไม่มีปัญหาอะไรครับ ให้ดูรอบคันไปก่อนนะครับ หน้าเกี่ยว2 เมตรนะครับ เดี๋ยวชม มุมคนขับ นี่ครับ อันนี้ก็ถอดวงเดือนออกนะครับ3ตัว ให้มันปล่อยข้าวได้เร็วขึ้น รถผมเข้าปีที่4กี่กิโลดู ได้800ชั่วโมงแล้วนะครับเพื่อนๆ นี่ครับ เมื่อเช้าเช็ค สกีครับถอดสกีออกไปแล้ว สกีหลังเพิ่งเปลี่ยนไปครับ สกีหลัง ไปถามศูนย์มาก็ ตัวละ 2,000 กว่าบาทครับ สกีหน้าสกีหลัง ปีที่แล้ว เปลี่ยน ตัวนี้เกลียวตัวนี้แล้วก็ตัวนี้ แล้วก็ เกลียวตัวนี้ แล้วก็เปลี่ยน4ชุดครับ ปีที่แล้ว บดข้าวครับ ของมากับรถใช้ได้ประมาณ2ปีครับ เดี๋ยวพาไปดูสกีครับ อันนี้ เกี่ยวหัวจรวดยังไม่เคยเปลี่ยนนะครับ ขับเองครับ นี่ครับ นี่ครับระบบสายพานอยู่ข้างๆครับ เดี๋ยวพามาดูสกีที่ถอดออกนะครับ มีอะไรบ้างที่จะเปลี่ยน มีเกลียวตัวนี้ครับ ที่ผมบอกไปที่ว่ามันอันเนี้ย ปีที่แล้วผมไปเสริมมาหาอะไรไม่ได้ เสริมตัวนี้ครับเสริมข้างให้ขึ้น มันจะชอบกิน ช่วงนี้ ปีที่แล้วผมก็เสริมขึ้นมาแล้วก็เจียให้เสมอแต่ปีนี้ก็หายไปอีกแล้ว ผมว่าก็จะไปเสริมอีกแล้วเกลียว แล้วก็มีสกีครับตัวนี้ สกีหน้า2ตัวครับหมด ต้องเช็คนะครับ ปีที่แล้ว ลูกปืนโรลเลอร์แตกบ่อยครับเปลี่ยนสกีหลัง 1ชุดหายเลยครับลูกปืนไม่แตกเลยครับ ทั้งลูกปืนตัวตามนะครับ ล้อตามนะครับ ไม่แตกเลย มีผลเยอะครับมีผลครับ เปลี่ยนสกีช่วยลูกปืนล้อนำ ล้อตามได้นะครับเพื่อนๆ คือผมเปลี่ยนรอบแรก ใช้ ประมาณ20ไร่แตก ทำไปทำมาผมเลย มาดูอีกทีว่าสกีหมดเปลี่ยนสกีนี้ใช้ยาวเลยครับไม่แตกเลยครับ แต่นี่แต่ผมอัดลูกปืนไปนี่3ตับนะครับข้างใน คงทนครับทีนี้ ส่วนโรลเลอร์ก็ ยังไม่ได้เปลี่ยนนะครับลูกปืนทุกตัวเลยครับแน่นหมด อันนี้ก็จะไป ซื้อสกี หน้านะครับ1ชุดแล้วก็พวกสายพานก็จะมีเปลี่ยนตัวนี้เส้นหนึ่ง ดูตู้นวดครับ นี่ครับรถผมเดิมๆนะครับ ยังไม่ได้ตัดเลยครับ ช่างเขาแนะนำให้ตัด แล้วก็ใบตัวนี้น่าจะหมด แล้ว ใบกันสึกนะครับ เดี๋ยวจะหา ซื้อมาเปลี่ยนครับ นี่ครับ ตะแกรงซิ่งก็ยังไม่ได้ใส่ พอใส่ตะแกรงนี้ก็ ถ้าข้าวไม่ล้มก็ไม่มีนะครับ ไม่เท่าไหร่แต่ถ้าข้าวล้มก็จะมีหน่อยนึง โอเคครับรวมๆก็ จะเช็ค พวกอุปกรณ์ แล้วก็จะลงลุยนาปังกันเลยครับ หลักๆก็จะได้เปลี่ยนเกลียว ปล่อยข้าว2ตัวครับ อย่างอื่นก็ปกติดีทุกอย่างครับ ปีที่แล้วนาปังได้200กว่าไร่นะครับปีนี้จะเป็นยังไง รอติดตามกันครับเพื่อนๆ โอเคครับเพื่อนๆคลิปนี้ก็ขอฝากคลิป เสี่ยพจน์พาลุยด้วยนะครับ ช่องเสี่ยพจน์พาลุย ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ